เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้จะนำเสนอแนวทางของคำชะโนด แล้วก็เล่มคำชะโนดกับมหาอุดชนกันนะครับ สิบหก มีนาคม หกเจ็ด นะครับ ใบแรกนะครับไปดูใบนี้กันนะครับ ให้รองสองกับรองสามมาเด่นจะเป็นเด่นเจ็ดนะครับสำหรับใบคำชะโนดปะทะมหาอุดนะครับ ไปดูชุดสามตัวกันนะครับ มี แปดสองห้า หกสองเจ็ด แปดสองหก และหกสองศูนย์นะครับ ไปดูสองตัวเหนือนะครับ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองศูนย์ สามสอง สามห้า สามหก และสามศูนย์ครับ ส่วนเด่นใต้นะครับ ตัวสองตัวใต้นะครับ จะเป็น เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ ห้าหก ห้าแปด ห้าศูนย์ และก็หกศูนย์นะครับ นี่เป็นแนวทางของคำชะโนดปะทะมหาอุดนะครับ ใบแรกผ่านไปนะครับ ไปดูใบที่สองกันนะครับ ใบนี้จะเป็นของคำชะโนดนะครับ คำชะโนดนะครับ ใบนี้ให้เด่น ศูนย์ เจ็ด และก็เก้ามาครับ ระวังเบิ้ลนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด และก็เก้า เก้า ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ไปดูตัวเด่นครับ รอบนี้ให้เด่นสามมานะครับ ไปดูชุดสองตัวกันก่อนนะครับ จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า และก็เก้า หก มานะครับ ชุดสามตัวจะเป็น สาม ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สอง สาม เก้า สอง เก้า ศูนย์ หก เก้า เจ็ด หก และก็เก้า เก้า หก มานะครับสำหรับในรอบ สิบหก มีนาคม หกเจ็ด นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับ